แล้วผมได้อ่านประวัติมาว่าฉะเชิงเทราเนี่ยเป็นทีมที่มีแฟนบอลเยอะที่สุดทั้งเหย้าและเยือน 3 ปีซ้อน
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วโค้ชมาคุมทีมที่นี่ด้วย และมีประวัติขนาดนี้โค้ชมองว่ามันต้อง entertain ขนาดไหนอ่ะมันถึงจะถูกใจแฟนบอลอย่างนี้ดีกว่า
จริงๆมันเนี่ยผมพูดผมยังขนลุกเลยนะผมไม่เคยอยู่ในเหตุการณ์ที่แฟนบอล
อืม
3,000 กว่าคนเลยเพราะว่าตอนนั้นนะผมไปเล่นอยู่ที่อื่นไม่ได้เล่นที่นี่แต่ว่า
อ่า อืม อืม
ผมอ่ะก็อยากเห็นแฟนบอล
อืม
อยากเชิญชวนแฟนบอลเข้ามาเป็นเสียงเชียร์
ครับ
เป็นคนที่12ให้กับนักฟุตบอลอยากเห็นเหมือนกันว่าในบรรยากาศที่
อืมอืม
3,000 คนเต็มอัฒจันทร์ทั้ง3ฝั่งนะครับมันจะเป็นกำลังใจให้นักฟุตบอลในการวิ่งในการสู้ขนาดไหนอย่างแมตช์แรกในการเปิดฤดูกาลอ่ะ
อืม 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 ครับ
ผมคิดว่ามีคนชมเยอะแล้วก็แบบพวกเราวิ่งกันจน96นาทีแล้วเรายังวิ่งกันอยู่เลยเจอราชนาวี
อืม ครับ แล้วก็
โดนนำ 3-0
เออ
กลับมา 3-2 ทุกคนวิ่งจนแบบจนกรรมการเป่าแล้วทุกคนก็นอนตายในสนามอ่ะ
อ่า เออเออก็
คือผมอยากเห็นภาพนั้นอ่ะ
สู้สุดใจขาดดิ้นแล้วอ่ะอืม
ก็คือเราจะสู้จนวินาทีสุดท้าย
อืมอืมอืม
ครับ